ถ้าอยากรักกันทำไมไม่บอก ว่าอยากฉันมาว่าอยากฉันไป ออกไปไหนก็ไม่รู้ทำไปเธอทำไมไม่พูดกันตรงๆนะ เธอแอบคิดไกลทำไมไม่บอก มันหลอกให้คนใกล้ๆต้องงง กล้าหน่อยสิถ้ามั่นใจว่าเธอจะมั่นคงเผยความจริงว่าเธอนะ เรากันเองอยู่แล้วโทษกันแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกว่าเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆเบาๆได้ไหมฉันมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้แค่นิดนะชิดกันได้แค่หน่อยนะ
ขอเสียงมือกันหน่อยแล้ว
อยากชิดกันทำไมไม่บอก ไงออกพูดมาจะได้หรือเปล่า อยากกระแสะให้กระแสะไม่ต้องมัวกระเซาเพราะว่าเธอนั้นโอ้ จะอยากหอมแก้มเพียงเธอนั้นบอก จะหยิกแก้มซ้ายเธอหอมเลย เลิกทำเฉยๆแบบนั้นให้คงเครือมันเคยชัดเจนเลยดีกว่านะ เรากันเองอยู่แล้วโทษกันแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกว่าเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที
ขอเสียงให้พี่ดานหน่อยครับ
รักได้ไหนนะครับคุณช่วยบอก ยังดูน่ารักฉันทุกใจ หากฉันยังได้ไป ฉันแล้วให้คุณ ยังไม่ จะบอก
เราไม่ใช่
ใจ หากฉันยังได้ไป คุณต้องรับไว้นะคุณ
เรากันเองอยู่แล้ว ตกลงจะรักไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ใหญ่ใครบอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว และเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆเบาได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที
ขอบคุณครับ จียอนครับผมโอ้โห ครับ พอแล้วครับ พอแล้ว นะครับขอบคุณมากๆครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับได้ แขกรับเชิญเป็นพี่แก้มคนพิเศษ <laughs> ก็ ขอบคุณครับ ข้างหลังครับข้างหลังมีหรือเปล่าครับ ครับผมก็ เพลงที่จบไปก็เป็นเพลงกันเองนะครับผมอยู่ในอัลบั้มใหม่ของกันชื่อว่าอัลบั้มกันเอง วางแผงแล้วนะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ สองสามแผ่นเก้าแผ่นก็ซื้อกันได้นะฮะ ซื้อไปแจกพวกเพื่อนๆไงนะฮะผมก็ วันนี้ก็สนุกไหมครับ กันก็สนุกเหมือนกันครับแล้วก็ วันนี้หกล้มหัวทิ่มหัวปั๊มนะฮะ นะครับก็ดีใจมากวันนี้ได้มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ อ่ะ พอละพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ศิลปินคนต่อไปครับ คนนี้เนี่ย เป็นศิลปินรุ่นพี่ของกัน อ่าคนนี้ต้องบอกว่าเป็นไอดอลเลยนะฮะทั้งหล่อ ทั้งเท่ เสียงก็ดีด้วยครับไปพบดีกว่าครับพี่รุจเดอะสตาร์